สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดแฟนมวยทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมต้น มวยเด็ด3ดาวนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ขออภัยทุกท่านที่ติดตามผมนะครับ อาทิตย์ที่ผ่านมาไม่ได้ลงวิเคราะห์วิจารณ์มวยไทย7สีนะครับ เนื่องจากผมเกิดอุบัติเหตุนะครับ ทางรถยนต์ ก็บาดเจ็บ พอสมควรนะครับ เข้าโรงพยาบาลถึง2วันเลยนะครับ ก็ออกมาพักฟื้นที่บ้าน เริ่มหายดีแล้วนะครับ วันนี้นะครับจะมาให้ทัศนะทีเด็ดมวยรักมวยชอบนะครับศึกเจ้ามวยไทย ประจำวันเสาร์ที่ 22 สิงหาคม 2568 นะครับโอ้วันเสาร์ที่ 23 นะครับ วันเสาร์ที่ 23 สิงหาคม 2568 คู่ที่ 1 นะครับ เป็นเจ้าพันเอก PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับ พิกัด 103 ปอนด์จะพบกับ สิงห์ชนะเกียรติเพชรเดชะนะครับ พิกัด 103 ปอนด์เท่ากัน เจ้าพันเอกมา 103.6 ลดไป 0.6 นะครับ ส่วนเจ้าสิงห์ชนะมา 102.8 ขาดไป 0.2 นะครับ ฟอร์มหลังของเจ้าพันเอกครับ ชนะคะแนนจากกิจเกียรติฟูเฟื่องนะครับ 10 ฟอร์มหลังชนะรวดนะครับ 11 ฟอร์มหลังชนะ 10 เสมอ 1 นะครับสำหรับเจ้าพันเอก PK นะครับ สดมากๆครับเด็กคนนี้ เป็นลูกแฝดของแว่น PK นะครับ เก่งกว่าพันโทแน่นอนครับเด็กคนนี้ ฟอร์มหลังชนะคะแนนจากกฤษเกียรติฟูเฟื่องนะครับ วันนี้จะพบกับ สิงห์ชนะเกียรติเพชรเดชะ เจ้าพันเอกอายุ 15 ปีส่วนสูง 165 นะครับซ้อมอยู่ที่ค่าย PK น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 50 กิโลนะครับชกมาแล้ว 60 ครั้ง ส่วนเจ้า สิงห์ชนะเกียรติเพชรเดชะนะครับ เป็นมวยจากพัทลุง ชื่อเดิมก็เจ้าชนะศึกเกียรติเพชรเดชะอายุ 20 ปีส่วนสูง 162 น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 51 กิโล ฟอร์มหลังชนะน็อกลูกคาดสอศิวัตรนะครับ ตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่พันเอก 31 นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ มองไปที่พันเอก เจ้า สิงห์ชนะตัวนี้เคยแพ้น็อกพันโทซึ่งเป็นมวยที่ไม่เก่งเท่าพันเอกนะครับ คู่นี้ชอบไปที่พันเอกครับ 3-1 มองว่า ลุ้นน้ำน็อกได้เลยนะครับ ถ้าไม่สะดุดขาตัวเองล้มแพ้น็อกเองนะครับสำหรับเจ้าพันเอก ฝีไม้ลายมือสู้กันไม่ได้ครับ ชอบไปที่พันเอก PK แสนชัยนะครับ ถ้าไม่แพงมากเนี่ยมองเป็นมวย 3 ดาวได้เลยนะครับ แต่เนื่องจากแพงเกินไปนะครับ ก็จะให้ 3 ดาวก็ใครก็ให้ได้นะครับ ชอบไปที่พันเอกนะครับ นอกในชัยยา คู่ที่2นะครับ บุษลีสอบุญมีฤทธิ์นะครับพบกับ คู่แบบเก่าครับเพชรนาวี พยัคฆ์กันนะครับ เจ้าบุษลีนะครับฟอร์มหลังชนะคะแนน คู่ตัวนี้แล้วครับเพชรนาวีตัวนี้นะครับ เจ้าบุษลี สอบุญมีฤทธิ์ชกที่นี่ค่ายนี้น่าเสือดีแน่นอนครับตลาดหลักทรัพย์เปิดอยู่ที่ 53 บุษลี คู่นี้นะครับ บัวเคยค้าม้าเคยขี่เคยชนะกันมาแล้ว ชอบไปที่บุษลีนะครับทีเด็ด3ดาวนะครับ53ไม่แพงครับจัดไปทีเด็ดไปที่บุษลี สอบุญมีฤทธิ์ครับทำนิดทำหน่อยก็เหมือนทำเยอะนะครับค่ายนี้ชกที่นี่นะครับน่าเสือดีมาก คู่ที่3นะครับเป็นคู่เอกนะครับ คู่ที่3คู่เอกเป็นการ พบกันอีกครั้งสำหรับเจ้า มาดี้วีนัมมวยไทยจะพบกับโมฮอคเมาะบางกะปิ หรือว่าเจ้าโมฮอคหมูสะพานใหม่โมฮอคทีเด็ด99นะครับ เปลี่ยนรายชื่อรายค่ายเปลี่ยนรายค่ายนะครับเจ้าโมฮอคเมื่อก่อนเป็นโมฮอคเพชร40,000ก็มาอยู่กับน้าหมูสะพานใหม่ เมื่อก่อนเป็นยอดมวยอัจฉริยะนะครับรุ่นเด็กตอนเด็กๆนี่เก่งมากๆครับเด็กคนนี้ฝีไม้ลายมือเขาในเหนียวแน่นเก่งทุกลูกเลยครับเด็กคนนี้หลังๆก็ ถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่าง มาดี้นะครับเป็นมวยจาก นอกนะครับเป็นมวยนอกนะครับก็ฟอร์มหลังเสมอเจ้าโมฮอคมานะครับที่ราชดำเนิน อายุ 26 ปีส่วนสูง 183 นะครับน้ำหนักปล่อยๆ68 กิโลชกมา 20 ครั้ง ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายวีนัมมวยไทย ส่วนเจ้าโมฮอคนะครับ ชกมาเป็น100 ครั้งเลยนะครับเป็นมวยซ้อมที่ค่ายสอสมหมาย ฟอร์มหลังเสมอมาดี้คู่นี้ตลาดหลักทรัพย์ โมฮอค 19 นะครับโมฮอค 19 เสมอกันมาที่ราชดำเนิน คู่นี้นะครับผมชอบไปที่มาดี้นะครับ ชอบลูกหนักชอบลูกแรงชอบลูกใหญ่นะครับชอบ ความเชื่อถือนะครับเจ้าโมฮอคนะครับ วันไหนที่มาเป็นรองเนี่ยโชคดีใจหายวันไหนขึ้นมาเป็นต่อเนี่ยก็รู้ๆกันอยู่นะครับโมฮอคทีเด็ด99ขึ้นมาเป็นต่อเมื่อไหร่พร้อมที่จะนอนทันทีนะครับเด็กคนนี้ ไม่รู้เป็นอะไรของมัน ถ้าวันไหนมันมาเป็นรองนะครับโชคดีมากๆวันไหนขึ้นมาเป็นต่อ แพ้ตลอด ความเชื่อถือไม่มีครับเด็กคนนี้ ใครจะว่ายังไงก็ช่างส่วนตัวผมมองว่าเด็กคนนี้ความเชื่อถือไม่มี คู่นี้ให้รองไปที่มาดี้นะครับบีนัมมวยไทยจะบทเบียดเอาชนะมวยต่ออย่างเจ้าโมฮอคนะครับกดเรทไว้เลยนะครับกดเรทไว้เลยไปออกหน้าตู้นะครับ ชอบไปที่มาดี้นะครับคู่ที่4นะครับยอดดอยแก้วสำริดพิกัด116 ปอนด์มา 116.8 พบกับแสนเชิงสิทธิ์อปาโมดมา 5.6 ขาดไป 0.4 คู่นี้หนักแรงครับยอดดอยครับ สู้กันไม่ได้ครับคู่นี้ประกบหลุด เตะขาต่อยหมัด สกอร์ต่ำสกอร์ต่ำไปที่ยอดดอยครับ กดยอดดอยบวกสกอร์ต่ำนะครับ ไปทวนนะครับมวยรักมวยชอบนะครับ คู่ที่1ชอบไปที่พันเอก PK แสนชัยมวยไทยยิม นอกในชัยยาคู่ที่2ชอบไปที่บุษลี สอบุญมีฤทธิ์ เกาะติดคิดตัง หน้าเสือดี หน้าเสือพร้อมอุ้ม ทีเด็ด3ดาวเลยครับ บุษลี คู่ที่3นะครับ คู่เอกชอบไปที่มาดี้ความเชื่อถือดีกว่านะครับสำหรับมวยฝรั่งตัวนี้ ความเชื่อถือดีกว่า บทเบียดไปแล้ว จะเอาชนะเจ้าโมฮอค เป็นต่อทีไรตายทุกที คู่ที่4นะครับ ชอบไปที่ยอดดอยประกบหลุดครับคู่นี้นับน็อกครับยอดดอย ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับ เจอกันอีกทีนะครับ หลังช่างมวยไทย7สีนะครับ สวัสดีครับ